ท่านผู้ชมฮะเรื่องของการท่องเที่ยวนายกรัฐมนตรีท่านประกาศเลยนะครับคือถ้าจุดพีคของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยนายกบอกว่าปีนี้ก็จะโตได้ดีนะครับแต่ที่พีคที่สุดเป็นประวัติการท่านบอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปีหน้านะครับโดยวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานเปิดการประชุมระดมความคิดเห็น Ignite Thailand Tourism นะครับช่วงหนึ่งบนเวทีนายกท่านบอกนะครับการเดินทางเยือนเยอรมันล่าสุดประกาศเลยนะฮะว่าในปี หกแปด หรือว่าปีหน้าประเทศไทยจะเป็นปีท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในสามนโยบายเรือธงสำคัญของรัฐบาล ส่วนเรื่องการจัดทำวีซ่าฟรีนะครับนายกบอกว่าคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีมาก ส่วนวีซ่าเชงเก้นที่คาดหวังกันเอาไว้เนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเจรจากับต่างประเทศอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งได้รับการสนับสนุนที่ดีหวังว่าจะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของสนามบินท่านบอกว่าไม่ได้เน้นเพียงการขยาย ให้มีปริมาณการรับผู้โดยสารมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่บอกว่าจะไปดูเรื่องซอฟต์แวร์ที่มีปัญหาด้วยอย่างเช่นระบบการตรวจคนเข้าเมืองหรือการกระทำความผิดกฎหมายที่มีอยู่นะครับ จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ดีที่สุดนายกบอกว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงจนก้าวสุดท้ายที่เดินออกจากประเทศไทยไปต้องเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้การเดินทางเยือนต่างประเทศนายกท่านก็บอกนะครับประเทศไทยเนี่ยได้รับความสนใจจากรายการใหญ่ๆอย่างเช่น ฟอร์มูล่าวัน แข่งรถเนี่ยนะฮะ ฟอร์มูล่า อี เรื่องอาหารการจัดแฟชั่นระดับโลกซึ่งได้พูดคุยกับสมาพันธ์แฟชั่นของฝรั่งเศสและกลุ่ม แอล วี เอ็ม เอช ก็มีความสนใจที่จะมาจัด Pop-up Store ในหลายจังหวัดของไทยนะครับที่ผ่านมาคริสเตียนดิออร์มาเปิด Pop-up Store ที่ภูเก็ตแล้วนะครับซึ่งเราจะนำเสนอจังหวัดเมืองรองด้วยของดีในไทยมีเยอะนะครับอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รายการมวยอย่าง ONE Championship สิ่งเหล่านี้นายกบอกว่าสามารถที่จะจุดประกายการท่องเที่ยวและดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้อีกมากครับ นายกรัฐมนตรีท่านย้ำนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญไทยมีศักยภาพมีซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมที่ดีงามเชื่อว่าดึงออกมาใช้ได้นะครับโดยที่ใช้เม็ดเงินน้อยส่วนตัวมองว่าลงแรงเป็นเรื่องสำคัญลงแรงลงใจเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และการลงทุนขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้คิดนอกกรอบและดูแลเงินภาษีของประชาชนให้ดีที่สุดครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่ารัฐบาลจะร่วมกับภาคเอกชนค้าปลีกรายใหญ่ในเครือเซ็นทรัลสยามพิวัตรเดอะมอลล์นะฮะและ King Power จะทำโครงการ Thai Net Station สินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชนมุ่งต่อยอดยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยด้วยการจัดแสดงสินค้าไทยนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าเครื่องจักสานจากกระจูดผ้าครามที่ห้างชั้นนำนะครับก็จะไปซื้อจากกลุ่มแม่บ้านและชุมชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อมาขายให้กับลูกค้าชาวไทยและก็ต่างชาติเบื้องต้นครับจะเริ่มวางขายในวันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะสิบห้ามีนาคมเป็นต้นไป ตามห้างชั้นนำต่างๆนายกบอกว่าการนำสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยไปให้นานาชาติได้ชมทั้งผ้าขาวม้าและกระเป๋ากระจูดระหว่างการเดินทางเยือนต่างประเทศบอกว่าจะพยายามนำมาใส่ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าประชาชนในพื้นที่นำมามอบแล้วก็ผูกเอวให้ตนเองด้วยความรักและผูกพันนะครับจึงได้นำไปสวมใส่ให้ชาวโลกนั้นได้เห็นว่าประเทศไทยนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่งดงามมีการออกแบบที่โดดเด่นไม่แพ้ใครซึ่งได้ถือโอกาสนี้ครับเชิญชวนแบรนด์สินค้าและแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศสพิจารณานำสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปสู่ตลาดแฟชั่นของฝรั่งเศสด้วยครับซึ่งทางสถานทูตไทยประจำกรุงปารีสของฝรั่งเศสก็จะประสานและก็ผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไปนะครับ